คือผมเองเนี่ยก็บังเอิญไปเจอคลิปเนี้ยซึ่งเป็นคลิปที่ถามว่าพูดตรงๆมันเป็นเรื่องจริงของคนไทยอย่างน้อย2ครอบครัวนะฮะเอาละเป็นคลิปที่สะท้อนให้เห็นเลยนะครับเวลาคนเราเนี่ยเวลาอะไรที่มันสดใสดีๆแล้วเวลามันเกิดความปัจจุบันทันด่วนพลิกผันหรือเรียกว่าเทกันแบบเร็วๆเนี่ยชีวิตเนี่ยไปกันต่อยากจริงๆนะฮะคือในคลิปเนี่ยเขาพูดถึง2ครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยเป็นครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูก2นะครับพ่อเนี่ยเป็นเซลล์คือเขาหวังจากอะไรครับคนเป็นเซลล์เนี่ยไม่ว่าคุณจะเซลล์ขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ฐานเงินเดือนต่ำ คอมมิชชั่นสูงขยันมากคอมมิชชั่นก็จะสูงกว่าเงินเดือนเป็นเรื่องธรรมดานะครับและปรากฏว่าครอบครัวเนี่ยทำไปทำมาเนี่ยเจอวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตโควิด
วิดีโอนี้ผมจะเล่าเรื่องของผมเองนะครับ ผมชื่อไพโรจน์นี่ก็บ้านของผมเอง อยู่กับครอบครัว นะเนี่ยภรรยาผมเอ้า ทักกล้องหน่อย <laughs> เนี่ยลูกผม เมื่อก่อนเนาะลิงชัดๆชีวิตคนเป็นเซลล์อะครับมันก็ฝากไว้ที่กับค่าคอม ตอนนั้นเราก็ออกรถใหม่ มีเงินส่งลูก ทำเต็มที่อะครับเพื่อลูก พอเศรษฐกิจไม่ดี ค่าคอมไม่ดี เราก็เป็นหนี้บัตรอยู่ 3-4 ใบ รู้ตัวอีกทีก็ไปไม่รอดละ วันหนึ่งเนี่ยไถมือถือเจอโฆษณาเขาบอกอ่ะรวบหนี้ได้แล้วก็ใช้บ้านค้ำได้ดอกเบี้ยถูกลง มันเหมือนกับเจอทางออกเลย
ฮัลโหล
สวัสดีลูก
ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อป้ากำลังถ่ายวิดีโออยู่ พอเรารวบหนี้ได้ การเงินมันก็คล่องขึ้น มีเงินเหลือเก็บเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน มันก็สบายละ <laughs>
คนคนนี้ก็ยังมีกำลังใจนะดีที่เขามีสติไงนะและเขาก็ไปเจอด้วยเหตุผลของการที่ไปเจอสื่อโซเชียลมีเดียในแง่ด้านดีนี่นะครับก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งบอกว่าเนี่ยถ้ารวบหนี้มาไว้ที่เดียว แล้วแก้ทีเดียว และที่สำคัญคือสามารถใช้สินทรัพย์ของตัวเองเนี่ยมาค้ำประกันเพื่อแก้หนี้ที่รวบมาอยู่เพียงก้อนเดียวโดยที่สินทรัพย์เหล่านั้นยังเป็นของเราอยู่และยังใช้ประโยชน์กับมันทุกวันนี้อยู่ได้ทำไมไม่ทำซึ่งนี่ผมก็ยอมรับเลยนะครับว่าคือมันเป็นวิธีคิดของธนาคารรุ่นใหม่ที่1เขาต้องแข่งขันจริงถูกไหมครับเพื่อผลประกอบการแต่ขาด้านหนึ่งเขาก็มองว่าถ้าเอาวิธีคิดช่วยเหลือ กับลูกค้าที่เป็นภาคธุรกิจมาช่วยเหลือกับลูกค้าที่เป็นคนทั่วไปเนี่ย มันก็น่าจะทำกันได้ หลักการก็ไม่น่าอะไรจะมีอะไรต่าง อย่างเก่งก็คือการประเมินความเสี่ยงที่แตกต่างกันแค่นั้นเองถูกไหมครับ และในที่สุดครอบครัวเนี่ยพ่อแม่ลูก2รวมกันเป็น4ที่ว่าเป็นเซลล์เนี่ยนะฮะพอรวบหนี้เสร็จปั๊บเสร็จแล้วก็ไปขอ ทำการปรับโครงสร้างหนี้เอาบ้านไปค้ำเอาอะไรไปค้ำแล้วปรากฏว่าบ้านเขาก็สามารถอยู่ต่อได้ รถที่เอาไปค้ำก็ยังใช้งานได้นะฮะก็กลายเป็นว่าชีวิตเขาเดินต่อได้ และตอนนี้ใกล้จะแก้หนี้จบแล้วเนี่ยด้วยวิธีคิดของการรวบ ให้เป็นหนี้ก้อนเดียวนะครับ ทีนี้ ตอนแรกคิดว่า คลิปนี้จะจบแล้วนะยังไม่จบอีก ไปเจออีกครอบครัวหนึ่ง พ่อแม่ลูกสาวอันนี้ทีนี้3คนแต่ว่าพ่อเสียส่วนแม่มีอาชีพขายข้าวแกงโอ้ผมได้ยินคำพูดหนึ่งชัดเจนเลยชีวิตขายข้าวแกงแล้ววันหนึ่งแกงมันก็เทเรา
พี่เปิดร้านข้าวแกง เมื่อก่อนก็ทำกับแฟนอะช่วยๆกัน เมนูที่เขาชอบกันก็มีไข่พะโล้ ปลาดุกผัดพริกแกงแล้วก็ผัดผักรวม จ้าแป๊บนึงนะ เป็นแม่ค้าขายข้าวแกง <laughs> ชีวิตมันแกงเรากลับ แฟนพี่เสียไปได้ 2-3 ปีแล้วค่ะ ลูกเราก็ยังเล็ก ค่าเทอมก็ยังมี ไหนจะค่าเช่าอีก จะต้องปิดร้านไหม ทำคนเดียวคงไม่ไหว ตอนนั้นพี่ก็นึกขึ้นได้ว่า แฟนเคยทำบัญชีที่มีประกันไว้ ก็เลยลองเช็คกับแบงค์ดูถึงได้รู้ว่าเคลมได้ เงินก้อนนี้มันทำให้ร้านข้าวแกงของเราไปต่อได้ ลูกค้าของพี่ก็ยังได้กินไข่พะโล้ ยังมีเงินส่งให้ลูกได้เรียน มันเหมือนว่าแฟนพี่เขายังไม่หายไปไหน เขายังคงเป็นกำลังใจให้พี่แล้วก็ลูกค่ะ ถ่ายให้แม่หน่อยลูก
ก็เป็นเรื่องดีนะฮะอันนี้แสดงว่ามันขึ้นอยู่กับการออกแบบผลิตภัณฑ์ของ Product ในการตอบโจทย์กับชีวิตมนุษย์ที่มีความเสี่ยงในทุกรูปแบบมากยิ่งขึ้นโอ้เห็นคลิปทั้งสองเรื่องที่มันอยู่ในร่วมเดียวกันเนี่ยนะครับมันทำให้ในที่สุดเนี่ยไอเนี่ยที่เราเรียกกันเรียกว่าตามทฤษฎีหรือบรรดา coaching coacher อะไรที่เขาพูดกันเนี่ยนะฮะ financial well-being หรือที่เรียกว่าชีวิตทางการเงินที่ดีเนี่ยมันคืออย่างนี้ นะครับนั้นชีวิตทางการเงินที่ดีเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าลงทุนแล้วมีกำไรกำไรกำไรตลอดแล้วบอกว่าเป็นชีวิตการเงินที่ดีเพราะว่าคุณไม่ได้ปิดความเสี่ยงอะไรกับมันเลยถูกไหมฮะนั้นสิ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับปรากฏว่า มันเป็นจุดที่อยากให้หลายๆคนเนี่ยลองเข้าไปดูคลิปนี้ นะครับอันนี้เชิญชวนเลยนะฮะ อันนี้พูดกันตรงๆเลยนะครับหนึ่งมันคงจะเป็นชีวิตที่สะท้อนได้กับอีกหลายๆคนที่มีอาชีพเหมือนอย่างคนกลุ่มนี้ก็ได้เช่นเซลล์ขายของเปิดร้านข้าวแกงชีวิตแบบเขาเรียกว่า daily life นะฮะแต่มันมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับส่วนคนที่รวยล้นฟ้าอะไรก็แล้วแต่นั่นก็ตัดไปเพราะว่าอันนั้นก็เป็นชีวิตของเขาเขาก็มีเงินถุงเงินถังมีบุญเก่าเก็บอันนั้นก็ไปว่ากันไปนะครับแต่ว่านี่เป็นคนกลุ่มมากอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าไอ้เนี่ยแหละครับคือนอกจากจะปลดภาระความทุกข์ทางการเงิน อย่างชนิดค่อยเป็นค่อยไปจนกระทั่งมีลมหายใจต่อขึ้นมาได้ แต่คุณยังสามารถทำชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นมาได้ โดยที่ไม่ได้ไปเป็นภาระอะไรเพิ่มเติมขึ้นเลยเพียงแต่ว่าเรามีลมหายใจต่อยอดขึ้นมายาวขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับและนอกจากนี้เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าที่ผมอยากให้เห็นคลิปนี้เพราะอะไรอันนี้ก็พูดกันตรงๆนะครับว่าอย่างธนาคาร ttb เนี่ย นะซึ่งเป็นคนที่เจอกับลูกค้าตรงๆของเขาอย่างนี้เนี่ยแหละครับเขาถึงอยากจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้ฟังเลยฮะ เรามักจะเห็นเนี่ยนะครับพวกประเภทคลิปโฆษณาที่แบบ emotional advertising หรือว่าการกระตุ้นทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกแต่จะหาน้อยนะครับที่มันเป็นตัวอย่างจริงชีวิตจริงเกิดขึ้นแล้วยอมถ่ายทอดกันออกมาอย่างนี้นะครับและในที่สุดนี่นะครับผมว่าอยากให้ทุกท่านไปดูจริงๆนะครับอยากให้ทุกท่านไปดู2คลิปนี้คือบางทีฟังผมเล่าเนี่ยนะฮะอาจจะเข้าใจกระชับสั้นง่ายก็จริงแต่ว่าไปดูชีวิตจริงของ2ครอบครัวนี้นะครับอยากให้เข้าไปดูนะครับในFacebook ของ ttb ก็ได้นะครับและเชื่อไหมครับว่าเรื่องเนี้ย เสียงที่มันอยู่ในใจของคนที่เวลามีสติ ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ ค่อยๆมองหาทางออก ค่อยๆใช้เวลากับมันนิดหนึ่งเนี่ยมันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า make real change คือการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วชีวิตทางการเงินคนไทยก็จะกลับมาอย่างชนิดที่หลายคนนึกไม่ถึงเลยนะครับอันนี้ผมพูดตรงเลยฮะทุกชีวิตเปลี่ยนได้จริงนะฮะ ทุกชีวิตเปลี่ยนได้จริงถ้าคุณมีสติมี สัมปชัญญะมีสมาธิ มีความตั้งมั่น มีพลังบวก มี positive force นะฮะ แล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปไม่ว่ามันจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับ 4-5 อย่างที่คุณมีพร้อมไม่พร้อมนะครับและผมถือว่านี่เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากแชร์จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการแบบไหนก็แล้วแต่แต่ว่าทางธนาคาร ttb นี่เขาก็ถือว่าทำได้สำเร็จจริงๆนะครับและผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะเจออย่างนี้แหละนะเพียงว่าจะช้าจะเร็วจะมีใครบอกเขาได้เหมือนอย่างที่ผมคิดว่านี่เป็นข้อมูลดีๆอยากบอกท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปนะฮะดอกเบี้ยแบงก์ชาติยังขึ้นต่อนะครับอย่างน้อยอีก2ครั้งนะฮะตอนนี้อยู่ที่ 1.5 และจะขึ้นไปแตะแถว2ในขณะที่แตะแถว2ขณะตอนนี้ขึ้น 1.5 ตอนนี้ทุกธนาคารเฮโลขึ้นทั้งกู้ทั้งฝากหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นนะครับที่จะต้องดูแลเรื่องนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ